ของชิ้นต่อไปที่คุณจะต้องทายราคานั่นก็คือ เก้าอี้พักผ่อนตัวนี้
ที่ตัวนี้มันดูนั่งหน้าหน้านั่งสบายนะโอเค
ที่นางสบาย
นี่ไม่ช่วยกันจับเลย
อาจารย์อยู่นี่เนี่ย
โอ้โหตายแล้วหัวฟาดไปที่พิการโอ้โหพิการเลยนะเนี่ย
สบายดีเอื้อปุกกี้โอ้ยแบลมาเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่เมื่ออยู่ใส่มือนี้ โอ้ยตอนนี้เห็นอย่างอยู่
อยากเอามือทิ่มลูกตาปุ๊กกี้แล้วเกินน่ะ ลูกตาโปนแล้วเกิน
อ่าตอนนี้เห็นอย่างอยู่
ค่ะวินมอเตอร์ไซค์จ้ะ
ขับวินมอเตอร์ไซค์โอ้เก่งเลยอยู่แถวไหน
อ๋ออยู่แถวไหนจ๊ะ
มิทีนค่ะ
มิสทีนนะโอเค
มิทีนอ้าว หน้าซอยนี่
แล้วใส่อย่างนี้ขับวินหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่จ้ะ <laughs> ใส่หมวกกันน็อกจ้ะ
ใส่หมวกกันน็อก
ปุ๊กกี้คุณพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ของรางวัลมากมายรออยู่แล้ว
คุณปุ๊กกี้ครับ เกมนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินรางวัลสูงถึง สามหมื่นสองพัน บาท
ยี่สิบเก้าบาทอะไร
มาม่า
เอียงดี
มาม่าสกอตไบรท์ค่ะ
เอาฟองน้ำมาครับโอเค
สกอตไบรท์ค่ะ
เริ่มต้นเปิดมาถ้าเป็นฟองน้ำ สองพัน บาทมาทันทีใช่ไหม ใช่ไหม เปิดมายังไง โอเค หยุดตอนนี้คุณมี หนึ่งหมื่นหกพัน บาท คุณเอายังไง
ต่อค่ะ
ขอให้เธอได้ สามหมื่นสองพัน ปรบมือมา เปิดมาได้เป็นบะหมี่นะใช่ไหม
ใช่
เปิดมา โอเค สามหมื่นสองพัน บาทเย้
เขาก็ตื่นเต้นมาหมดถูก
ตื่นเต้น พูดผิดพูดถูกเลยทีเดียว